สามสิ่งที่คุณโดนตัดราคานะคะสามเหตุผลเลยค่ะ เวลาคุณไปขายของแล้วคุณโดนตัดราคาเสมอข้อแรกค่ะ ข้อแรกก็คือการที่คุณขายของแล้วคุณไม่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ไม่มีเอกลักษณ์ในความเป็นสินค้าของคุณ ไม่มีเอกลักษณ์ในการ present ไม่มีเอกลักษณ์ในข้อดีของคุณ ดังนั้นเนี่ยถ้าของมันเหมือนกันเหมือนกันทุกคน เพราะฉะนั้นคนก็จะเลือกไปซื้อของที่ราคาถูกกว่าอยู่แล้ว ถูกไหมคะ ไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็ตาม วันนี้คุณจะขายบ้าน ขายรถ ขายของใช้เสื้อผ้าอะไรต่างๆ ถ้าวันนี้ทุกที่เหมือนกันหมด แน่นอนค่ะ คนต้องไปซื้อราคาถูก แล้วคนตัดราคาก็มักจะเป็นคนที่ขายได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อแรกเลยก็คือ คุณต้องทำให้สินค้าของคุณมีเอกลักษณ์ค่ะ ข้อที่สองค่ะ คุณลืมบอกข้อดีไปหรือเปล่านะคะ วันนี้คุณมีข้อดีอะไรที่สามารถชนะคู่แข่งได้ หรือดีกว่าคู่แข่งได้ แม้ว่าราคาคุณจะถูกนะคะ คุณฟังดีๆนะ ไม่ว่าราคาคุณจะถูก หรือราคาคุณจะแพงก็ตาม สิ่งที่คุณจะชนะคู่แข่งได้ก็คือ คุณจะต้องบอกข้อดีของคุณออกมาให้ได้ และคุณบอกข้อดีนั้นย้ำๆไปเรื่อยๆค่ะ ว่าคุณดีกว่าคู่แข่งยังไง แม้ว่าคุณจะราคาถูกหรือคุณจะราคาแพง ยิ่งถ้าคุณราคาถูกแล้วดี แน่นอนคนต้องซื้อคุณอยู่แล้ว หรือคุณราคาแพง แต่คุณบอกข้อดีเขาเต็มๆนะคะ ยังไง ยังไงเขาก็ต้องหันมามองคุณว่าเขายอมลงทุนมากกว่า แต่เขาได้ของดี ยกตัวอย่างเช่นครูปุ๊กขายบ้านนะคะ วันนี้ครูปุ๊กขายบ้านครูปุ๊กก็ต้องบอกว่าข้อดีของสินค้าครูปุ๊กทำไมครูปุ๊กขายแพงได้ เพราะว่าข้อดีของปุ๊กคืออะไร มีการรับประกัน มีการใช้ของโรงงานมาตรฐาน มีการใช้ของดี มีการ service ที่ดี ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะต้องบอกออกมาค่ะ ให้ทุกคนรู้ว่าคุณเนี่ยมีข้อดี ข้อสามค่ะ คุณต้องแก้ปัญหาให้เขาได้จริงๆ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้คุณอาจจะขายสินค้าอะไรบางอย่าง เช่น วันนี้คุณขายเอ่อเสื้อผ้า เสื้อผ้าตัวนี้แก้ไขปัญหาให้คุณได้ยังไง แก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้ยังไง เช่นวันนี้คุณคุณขายเสื้อกันหนาว มันดีกว่าเสื้อกันหนาวอย่างอื่นยังไง มันเป็นขนเป็ดหรือเปล่า หรือมันเป็นผ้าใยแบบไหนที่มันสามารถกันความเย็นกันความหนาวได้ดีกว่าแบบอื่น เพราะคุณกำลังขายของแพง หรือวันนี้คุณจะอาจจะขายเอ่อบ้านอย่างคุณปุ๊กขายบ้านใช่ไหม คุณปุ๊กก็ต้องบอกว่าวันนี้ถ้าคนจะสร้างบ้านแก้ปัญหาให้ได้เลยก็คือ วันนี้ครูปุ๊กสร้างบ้านให้คุณเร็วตามกำหนดเวลา หรือวันนี้ครูปุ๊กมีการรับประกัน ถ้าคุณกังวลเรื่องหลังการขายบ้านเอ่อใช้ไปแล้วไม่รู้จะซ่อมแบบไหน ไม่รู้จะซ่อมยังไง อันนี้ล่ะค่ะ เราสามารถที่จะไปดูแลให้ได้ หรือเรามีบริษัทมีบ้านตัวอย่างเป็นตัวตน อันนี้ก็คือทำให้แก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ว่าเขาไม่ต้องกังวลในเรื่องของหลังการขาย หรือว่าถ้าเกิดบ้านมีปัญหาขึ้นมาจะตามได้ที่ไหน อันนี้เราสามารถแก้ปัญหาจุดนี้ให้ลูกค้าได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหานะคะ การแก้ปัญหาของลูกค้าเป็นข้อหนึ่งที่คุณจะต้องวิเคราะห์ออกมาเลยว่าวันนี้ ลูกค้ามีปัญหาอะไรบ้าง อยากได้บ้านเร็ว อยากได้ บ้านสวย อยากได้บ้านคุณภาพสูง อยากได้การบริการหลังการขายที่ดี อันนี้คุณจะต้องวิเคราะห์ออกมาเลยว่า คุณแก้ปัญหาข้อไหนให้ลูกค้าได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามเทคนิคนี้ค่ะสามเทคนิคนี้คือสิ่งที่จะทำให้คุณชนะคู่แข่งและไม่โดนตัดราคา ทั้งหมดนี้นะคะครูปุ๊กจะพูดอยู่ในคอร์สปรับลุคผู้รับเหมาให้เป็นบริษัทรับสร้างบ้านมืออาชีพค่ะ เพราะทั้งสามข้อนี้เป็นข้อที่จะทำให้คุณจากที่คุณเป็นผู้รับเหมาธรรมดารับแบบลูกค้ามาแล้วก็ไปเสนอราคา อันนี้ค่ะจะทำให้คุณเป็นบริษัทรับสร้างบ้านมืออาชีพที่มีสินค้าเป็นของตัวเอง มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็ทำให้คุณชนะคู่แข่งได้ วันนี้ถ้าใครลงเรียนแบบออนไลน์นะคะ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าใครลงแบบ private นะคะครูปุ๊กจะเจอตัวประมาณ หนึ่ง วันเต็ม แล้วก็สามารถเรียนออนไลน์ได้อีก สอง ครั้งในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นวันนี้ใครต้องการปรับลุคตัวเองให้เป็นบริษัทรับสร้างบ้านมืออาชีพ และคุณจะเลิกการตัดราคาหรือแข่งกันด้วยราคาไปตลอดกาลนะคะ คุณมาลงได้ที่คอร์สปรับลุคผู้รับเหมาให้เป็นบริษัทรับสร้างบ้านมืออาชีพสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ